คุณยุพินนี่ไปติดคุกมาหรือเปล่าคะ
พี่จะถามอะไรไหมคะถามเลยค่ะ คะ
คุณยุพินเนี่ยไปติดคุกมาหรือเปล่าคะ
ค่ะ คุกมาแล้วก็
ติดนานแค่ไหนคะ
ทางพรรคเพื่อไทยเขาประกันตัวออกมาให้ค่ะ
ทราบว่าค่ะ
ทางเราอะประกันตัวเองก่อนแล้วก็
ทราบว่าคุณยุพินเนี่ยถูกจับมัดมือไพล่หลังใช่ไหมคะคุณบอกว่าคู่กับคุณแหม่มกาด
ค่ะถูกจับ มัดตาด้วยค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็วันนั้นก็ถูกมัดมือมัดตาแล้วก็เอาไปที่ค่ายนเรศวรแล้วก็ ไป ติดอยู่ที่คลองเปรมอะค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยัง คุมประพฤติอยู่จะหมดก็ประมาณเดือนหน้า ยังไม่มีใครติดต่ออะไรมา กับแฟนนั้นเขาก็ ต้องโทรไปถามเขาเองนะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรเข้าไปไหมล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเบอร์โทรดิฉันจะขอหลังไมค์ค่ะตอนนี้ของคุณยุพินน่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ตั้งแต่ไปประสบข้อกรรมทางการเมืองเนี่ยมี ใช้ชีวิตอะไรยังไงนะคะอยากจะระบายให้ตอนนี้
อ๋อตอนนี้ก็คือ
มีคนรับฟังทั่วโลกค่ะ
เรา เป็นเขา เรายืมเงินเขา10 ร้อยละ 10มั่ง15มั่ง20มั่งแล้วแต่ว่าจะมาจุนเจือครอบครัว เพราะแฟนเขาก็ ไม่มีงานทำต่างคนต่างรับจ้างกันไปเรื่อยทุกวันนี้ก็มีเงินมั่งไปซื้อเสื้อผ้ามาขายมั่งตามตลาดนัดมั่งอะไรมั่งไปเรื่อยเปื่อยนะคะ จะเอามาคืนเขาก็ยังไม่มี ทุลักทุเลอยู่อะค่ะเพราะว่าไม่มีใครเชื่อที่อย่างรถก็โดนจับ เขาเอาไปอ่ะตอนนั้นที่รถจับอยู่ที่ตึก UHM อะนะ เราอยู่ในตึก ชุดเรามีทั้งหมด18คนนะคะ แกก็โดน
ค่ะคุณ
เด็กด้วย
โดนจับพร้อมกัน18คนใช่ไหมคะ
ค่ะชุดเราเนี่ยเขาจะป้อนมาทั้งหมดอะอยู่ที่ตึก UHM เนี่ย18คนค่ะ แล้วก็ไปอยู่ที่ค่ายนเรศวรนะสองคืน แล้วก็มาโดนจับ มาติดคุกอยู่คลองเปรม ก็จน กินไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆว่าขอร้องให้ลูกให้ อะไรเนี่ยไปกู้เงินใครเข้ามาหน่อยสิบอกว่าแม่อยู่ไม่ได้แม่อยู่ไม่ได้แม่จะตายแล้วเพราะแม่ไม่เคย แม่ไม่ได้ไปทำอะไรใครแล้วทำไมถึงต้องมาโดนจับอย่างเนี้ย ลูกเขาก็ ไปหามาช่วยกัน 60,000 ของแฟนก็ทางญาติเขาเป็นคนเอามาประกัน 60,000 ตั้งแต่นั้นมาก็เลยไปยืมเงินใครเขาก็ไม่ให้ ตรงไหนเขาก็ไม่ยอมเขาก็ไม่เชื่อแต่ทางไหนเขาก็ดุก็ด่าก็ว่าทุกวันนี้เขาก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นคนโง่ ว่ามัวแต่ไปหลง อันนี้แต่ว่าเราก็ไปทุกงานเราไม่เชื่อเพราะเรา มันเจ็บแล้วมันปวดแล้วเราต้องไป ก็อยากจะได้ อยากให้ท่านกลับมาด้วย เรารักท่านแต่เราไม่อยากจะ ทำอะไรในสิ่งที่ว่า อันไหนที่ให้ท่านกลับมาได้เราอยากจะทำ เราลำบากมากตอนนี้เราอยากจะเจอเราอยากจะคุยเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะคุย อะไรเพราะเราเรียกร้องอะไรไปจากใครมันก็ไม่มีใครเขามาช่วยได้นะคะ อยากให้ทางรายการเนี้ยช่วยบอกต่อให้ด้วยค่ะ
ค่ะรายการนี้นะคะแค่พวกเราแค่เป็นสื่อเป็นเสียงให้นะคะก็ เทปที่คุณพูดเสียงที่คุณพูดเนี่ยนะคะเราจะเอาไปแพร่ค่ะ
ขอบคุณมาก ก็ดูในภาพน่ะมีภาพอยู่อะค่ะ เน็ตก็มีในตรงไหนก็มีอะค่ะจะมีภาพอยู่ เรา
คุณยุพินนี่ถูกทำร้ายร่างกายไหมคะถูกทหารตีไหมคะ
ถูกค่ะในห้องขังก็มีเขาถ่ายรูปไว้เหมือนกันเนี่ยค่ะ
โอ้โหทหารตีคุณเหรอคะ
ค่ะแฟนก็โดนตี แล้วมอเตอร์ไซค์ก็หายแล้ว คือกระเป๋าสะพายของแฟนอะมีทองเราอยู่2 บาทแล้วก็เงิน20,000แล้วก็เอาไว้ในรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ แล้วก็เขาก็เอามอเตอร์ไซค์ไปตั้งแต่ ตอนนู้นจนถึงเดี๋ยวนี้เราก็ไม่เคยไม่ได้ไปแจ้งความไม่ได้ไปอะไรทั้งนั้นด้วย เพราะเรากลัวมากตอนนั้น ต้องหลบต้องหนี หัวทุกหัวซนไปอยู่ตรง บ้านญาติคนนั้นนิดญาติตรงนี้หน่อย แล้วก็ ทุกวันนี้ก็ยังกลัวๆอยู่เหมือนกันเพราะว่า ไม่มีใครมา ดูแลเราได้หรอกนอกจากว่าตัวเราเองแต่เราก็ยังอดไม่ได้ที่จะไป
อดไม่ได้ที่จะไปหมายความว่าคุณยุพินนี่ยังไปร่วมชุมนุมกับเสื้อแดงอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไปด้วยทุกครั้งไปด้วยตลอด ไปที่ไหนก็ไป แต่แบบว่าเราไม่เปิดเผยเราก็ไปร่วมกับเขาไปสนุกสนานกับเขาไป แสดงตัวไม่เอิกเกริกจนเกินไปเพราะเรายังมีต้องคุมประพฤติอยู่ เพราะว่าวันที่23เดือนหน้านู่นน่ะเราถึงจะหมด ก็2 ปี ทุกวันนี้เรายัง ไม่มีใครมาถามไถ่หรืออะไรเลยแล้วก็เราก็ไม่กล้าที่จะไปถามใครเหมือนกัน เราไม่รู้จะประสานไปทางไหน ขอให้ช่วยติดต่อให้ด้วยค่ะ
ค่ะมันอย่างนี้นะคะเสียงคุณแหม่มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือนะคะเสียงนี้พวกเราจะลงใน
ค่ะ
YouTube นะคะ ก็คือเสียงจากใจเสียงเรื่องนะคะเล่าความจริงผ่านวิทยุอินเทอร์เน็ตไปถึงนะคะ
ค่ะ
ผู้มีอำนาจวาสนาในบ้านเมืองนะคะที่พวกคุณนะคะ ไปร่วมชุมนุมแล้วนะคะไปได้รับผลกระทบเป็นเหยื่อทางการเมืองมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่รับความช่วยเหลือหรือว่าได้รับการเหลียวแลจากขบวนการนี่เลยขบวนการประชาธิปไตยเนี่ยดิฉันพูดตรงๆว่ากนปชเนี่ย
ก็ตอนแรกเราก็คิดว่าน้องเมย์น่ะเขาจะช่วย
ทั้งรัฐบาลด้วยค่ะ ค่ะ
ตอนน้องเมย์เขาบอกว่าเขาจะช่วยเขาจะ ให้ไหนจะไปลงที่อะไรน่ะกรมพัฒนาสังคมก็ไปตรงไหนก็ไปเราคิดว่าเขาจะช่วยเขาก็ไม่ได้ช่วยนี่
ถามคุณยุพินหน่อยค่ะตอนที่คุณเอาเอกสารไปให้นะคะเมย์หรือว่าแดงแจ๊ดเนี่ยเขาพูดยังไงกับคุณคะคุณถึงเอาเอกสารสิทธิ์ให้เขาค่ะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ อ๋อ ก็ชุดเราอะทั้งชุดอะเขาบอกว่าเขาจะประสานงานให้ เขาจะติดต่อให้เพื่อจะได้รับการเยียวยา เขาจะทำสัญจรแล้วก็อะไรอะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาบอกเขาจะช่วย แต่เขาเอาเอกสารไปนานแล้วตั้งแต่ อะไรอะ เขาจัดคอนเสิร์ตอะ แล้วเขาก็จะให้เสื้อมาตัวนึง แล้วเขาบอก เขาจะช่วยอย่างนี้แหละเขาเอาเอกสารไปไม่ใช่คนเดียวนะ ทั้งอุบลเอ่ยทั้งใครต่อใครอ่ะเขามาจากไกลด้วย เพื่อนฝูงทุกคนก็นัดกัน มารวมกันก็หวังที่เขาคนเดียวแล้วเขาเอาไปล่ะแล้วเขาก็ไม่เห็นติดต่อกลับมาเลยอ่ะ
อืม ไอ้เสื้อตัวหนึ่งที่เขาให้คุณไว้น่ะเสื้อที่เขียนว่าแดง
เอาไป
EU หรือเปล่าล่ะคะ
เสื้อสีขาวเขาที่เขาบอกว่าเสื้อสามารถยังมีอยู่ค่ะยังเก็บไว้อยู่ค่ะ
อ๋อให้เสื้อไปตัวหนึ่ง
บอกว่าเดี๋ยวก็จะให้เสื้อสามารถคนละตัว ว่าอย่างนี้แล้วเราก็ให้เขาให้ทำบัตรไอ้นั้นด้วยอะไรนะแดง ยุโรปอะไรน่ะ
อ๋อให้คุณทำบัตรแดงยุโรปด้วย
ค่ะทำบัตรนปชอ่ะ
อ๋อ
ก็ยังมีอยู่บัตรก็ยังมีอยู่ค่ะ
ไอ้คุณเมย์นี่นะคุณเมย์หรือว่าคุณแดงแจ๊เนี่ยนะให้พวกคุณน่ะกลุ่มของคุณนะคะกำลังเจาะจงว่าให้ทำบัตร EU กับพวกเขาด้วยว่างั้นไอ้แดงนปช EU อะไรของเขานะใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณทำไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ทำแล้วค่ะ
อ๋อ
แหม่มก็ทำ แฟนด้วย ก็เพื่อนๆเขาก็ทำกันหลายคนอ่ะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเขาคงจะอยู่ต่างประเทศ เขาคงจะช่วยเราได้ แต่แล้วเขาก็ไม่เคยติดต่อมาเลยแล้วก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลย
อืม
ไม่เคยจริงๆแล้วก็แม้กระทั่งเราไปที่ อะไรอินเดียก็ไม่เคยเจอเขา เจอเขาอยู่ข้างหน้าเวทีขอคุยเขาก็ไม่คุย ไม่คุยได้ เราไปเจออะไรแปะบางสนามแล้วเขาก็ยังไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุยอะไรทั้งนั้น ยังไงจะติดต่อให้ยังไงมั่งคะเนี่ย
อืม อ๋อมาอย่างนี้ค่ะ
สารให้ไหมคะ
คุณเดี๋ยวจะ แจ้งให้คุณยุพินทราบนะคะพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มวิทยุอินเทอร์เน็ตในต่างประเทศค่ะนะคะตอนนี้พวกเรากำลังตีแผ่เนี่ยพวกขบวนการที่หากินบนความทุกข์ของเหยื่อเคราะห์ร้ายทางการเมืองไอ้ขบวนการเยียวยานี่แหละค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทราบว่ามีการจ่ายเงินนะคะจ่ายมั่งไม่จ่ายมั่งเราก็ถามว่าเงื่อนไขการจ่ายของคุณคืออะไร เขาต้อง
ค่ะ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าต้องแหมดิฉันขอโทษนะคะดิฉันมาอยู่ต่างประเทศนานถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า qualify ต้องเป็นยังไงมั่งถึงจะอยู่ในเงื่อนไขของการจ่ายนะคะ ทางเราก็ถามเข้าไปนะคะก็ก่อนที่คุณจะมาออกอากาศนี่ก็หลายวันนะคะถ้าหลายๆท่านที่ติดตามมาเนี่ยนะคะว่าทำไมการจ่ายเงินของคุณน่ะบางคนก็เอาไปติดคุกมาบางคนก็ได้บางคนไปติดคุกมาบางคนก็ไม่ได้บางคนก็พิการบางคนก็ถูกแก๊สน้ำตามาหลายท่านเนี่ยนะคะเราก็เอามาพูดในรายการเขาก็บอกว่าเขายื่นเอกสารให้คุณเมย์หรือว่าคุณแดงแจ๊ด นะคะ บอกว่าบางคนถึงกับบอกว่าจะเอารายชื่อนี้ไปเอาเงินกับคุณทักษิณมาให้บางคนบอกว่าดิฉันจะประสานงานให้
ก็เขาก็พูดอย่างนั้นจริงๆแหละ
ค่ะ
รวมตัวกัน หลายคนแล้วก็ยังมีอีกคนนึงก็เหมือนกันอ่ะชื่ออ้อหรืออะไรนั่นก็เหมือนกัน เขาก็มาเอาไปเหมือนกัน คนชื่ออ้อเขาสวยๆอ่ะ
อ้อนี่สวยๆอ้อนี่ไปเอาเอกสารที่ไหนคะจากทางภาคเหนือเหรอคะหรือว่าที่กรุงเทพคะ
ที่อิมพีเรียลชั้น2ข้างล่างเลยเราก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ขึ้นไปข้างบน ทำไมเขาไม่ขึ้นไปข้างบนทำไมเขาอยู่ข้างล่าง แล้วมีผู้ชายสองคน
ฟังคุณแจ็คให้โทษนะคะฟังคุณแจ็คให้ปิดวิทยุด้วยค่ะเสียงเข้ามาในเครื่องนะคะ
ทำตัวเป็นตำรวจ
โทษนะคะฟังคุณแจ็คปิดวิทยุด้วยค่ะไม่งั้นตัดคุณออกสายก่อนนะคะ ค่ะ คุณยุพินเล่าต่อไปเลยค่ะเมื่อกี้โทษนะคะเสียงมันแทรกค่ะ คุณบอกว่าคนชื่ออ้อมนะคะ มาตั้งโต๊ะรับเอกสารคุณบอกว่าทำไมไม่ขึ้นไปรับข้างบนใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะ
ไม่ใช่ว่าทำไมเขาไม่ไปตั้งโต๊ะรับเอกสารข้างบน
อ๋อค่ะ
ทำไมเขามาเอาอยู่ข้างล่างอยู่ตรงห้องที่อะไรKFC หรืออะไรข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
นั่นเขาก็เอากันเยอะเหมือนกันแล้วมีผู้ชายสองคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ค่ะ
ก็ให้นั่นแหละที่ให้ไปน่ะที่ยื่นไปก็คือนั่นแหละของคุณเมย์ แล้วก็ของ
อ๋อ
คุณชื่ออ้อแล้วก็ ประธานอ่ะ ท่านประธานพิจาร
อ๋อท่านประธานนปช
อะไรที่ส่ง
ธิดาถาวรเศรษฐ์ค่ะ
ที่ส่งไปอ่ะนะคะ
ค่ะ
นั่นแหละที่จะส่งไป แล้วนอกจากนั้นก็ไม่ได้ส่งแล้วก็จะแล้วที่ไปส่งที่กรมพัฒนาสังคม
ค่ะ
แล้วเขาก็แจ้งมาว่าอะไรอ่ะให้ท่านยงยุทธเขาไม่ได้ออกเขาไม่ได้ทำต่อเขาก็ยื่นให้กับท่านทองทองทำต่อ เขาก็มีหนังสือมาให้ว่า กำลังตรวจสอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็นานแล้วอ่ะตั้งแต่ ต้นปีหลังปลายปี54อ่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย คนชื่ออ้อเนี่ยเขาสวยเขาบอกว่าอะไรอะคน ที่ยิงระเบิดแต่เราบอกว่าไม่ใช่ คนนี้คนที่ยิงปืนยิงระเบิดขึ้นอันนั้นน่ะคือคุณจ๋าที่เขาโดนจับอยู่คนเดียวนั่นแต่คนนี้ไม่ใช่เราว่าเอ๊ะไม่ใช่หน้าตาเขาจะสวยจะออกไปเหมือนกับ
ค่ะ
อะไรอะรองโฆษกอะ ของเราอะ รองโฆษก
อืม
รัฐบาลอะ อะไรตำรวจอะไรผู้หญิงอะ
อืมดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ
หน้าตาเขาจะออกนั้นล่ะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
คนที่ชื่ออ้อที่คุณว่านี่นะคะ มาคอยรับเอกสารกับคุณที่คุณบอกว่า KFC ถูกต้องไหมคะไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งโต๊ะข้างบนบอกว่าคล้ายๆว่าให้เข้าไปเป็นทางการว่า มารับเรื่อง
ค่ะ
แต่ว่ามีการนัดกับพวกคุณนะคะให้เอาเอกสารมาที่ KFC ถูกไหมต้องไหมคะ
ค่ะ แล้วเขาบอกว่าจะโทรติดต่อกลับมา ว่าถ้าเข้าได้แล้วเขาจะโทรกลับมาแล้วเขาก็ไม่เคยโทรมา
อ๋อคุณบอกว่าชื่ออ้อชื่ออ้อมใช่ไหมคะ
แล้วคุณ
มาพร้อมกับตำรวจ
ลองถามดู กับแหม่มก็ได้นะคะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นข้อมูลเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อคุณไปยื่นพร้อมกับคุณแหม่มหรือเปล่าคะ
ค่ะไปพร้อมเดียวกันหมดเลย
แหม่มกาดใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวฉันจะถามคุณแหม่มดูอีกที
เวลาเขาไปยื่นอะไร ชุดเราเนี่ย
ค่ะ
จะเข้าไปยื่นพร้อมกันหมด
อืม
18 คนเนี่ยจะไปประมาณ10 คนเพราะนอกนั้นเราติดต่อไม่ได้
ค่ะ
ประมาณ10 คนเนี่ยคือเราจะยื่นพร้อมกันมีอะไรเราจะยื่นพร้อมกันหมด
ค่ะ
ตลอด
อ๋อค่ะ
ถามคุณแหม่มดูก็ได้
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
ว่า ได้ไปยื่นไหมกับคนชื่ออ้อเนี่ย
อืมค่ะ
ที่ KFC ข้างล่าง
ค่ะ แล้วคนชื่ออ้อเนี่ยคุณบอกว่าเขามากับตำรวจสองคนถูกต้องไหมคะมีตำรวจมาด้วย
ลองถามดูนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
อ๋อ
มีผู้ชาย2 คน
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็อยู่ทางต่างประเทศเหมือนกันเขาก็จะไปยื่นเหมือนกัน แล้วก็ไม่เคยเจออีกเลยหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจออีกเลย
อืมค่ะ
อันนี้ก็นานแล้วอ่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องมันกำลังดังๆอยู่